ออฟชลิสาครับ
วันนี้ได้รางวัลอะไรคะของแค
ต้องอยู่กับเราบน
ส
สาววัยใส
เวทีนะฮะครับขอเชิญสาว
สาววัยใส
โดนใจแห่งปี
ปังแห่งปีนะฮะทั้ง6ท่านเลยครับมาถ่ายภาพร่วมกัน
ยา
นอกจากวัยใสแล้วยังเป็นสาวฮอตด้วย
ครับเชิญเลยครับ
อ๋อ
อากาศหรือเปล่า
ไม่น่าจะนะ
เออ
เชิญเลยนะฮะ
เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างแฟนๆแบบว่าสนับสนุนเราทุกเรื่องเต็มที่
เออ ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกโชคดีมากๆที่แบบถูกค้นพบเยอะขึ้น
อืม
ถูกรักเยอะขึ้น แล้วก็ทุกคน support ไม่ว่าจะแบบเส้นทางไหนแบบทุกๆเส้น่ทางเลยก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลย
นี
ดีใจค่ะดีใจมากๆค่ะคือ
รวบรวมความสวยนะฮะของสาวปังแห่งปี
เราอยู่กับทุก process จริงๆอ่ะหนูเห็นแบบเวลา
22 2022 นะฮะของเรา
แฟนๆโหวตเขาก็จะส่งมาบอกว่าเออโหวตน้องเบคได้ยังโหวต
บนเวทีแห่ง
ทำ
พี่ฟรีนได้
นี้ฮะ
การบ้านหรือยัง
ยัง
KAZZAWARDS 2023ฮะ
ใช่น่ารักมากๆเลยค่ะก็คือต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจากใจเลยค่ะที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด
ใช่
ขอบพระคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ
เลย
ถ้า
สาวปังแห่งปีครับ
ถ้าไม่มีแฟนคลับในวันนี้ก็ไม่มีฟรีนเบค
ขอบคุณฮะ
ใช่
ในวันนี้เหมือนกัน
ดีใจด้วยกับ
รางวัลนี้ของพวกเรานะคะ
ทุกท่านเลยครับ
เหมือนแบบว่าแฟนคลับเราแบบว่าไม่แผ่วเลยอ่ะซีรีส์ก็ยังแบบว่าโห
ดีใจด้วยฮะ ดีใจด้วยครับดีใจด้วยฮะ
ตะโกนตลอด
ดีใจด้วยครับคุณ
อ่า
ยังไงดียังไงดีต้องไปหาแฟนๆ
น่ารัก
เอาละครับไปต่อกันเลยแล้วกันครับมี
ถึงที่ไหม
โอ้
สาวปังแห่งปีแล้วก็ต้องมี
ยอยากไปหาทุกที่อยู่แล้วค่ะ
ใช
ถ้ามีโอกาส
่
หนุ่มปังแห่งปีฮะทุกท่านครับ
ก็จะไปเจอทุกๆคนให้ได้เลยค่ะ
ช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างคะมีออกงานมีงานเตรียมงานอะไรต่ออีกหรือเปล่า
และรางวัลหนุ่มปังแห่งปีของเรา ท่านแรกได้แก่
เรามี World Tour เนาะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
กับ
Passenger เป็นหนัง
Passenger
ขอแสดงความยินดีกับ
ค่ะที่ตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปอยู่แล้วก็
เต
เดือนหน้าก็จะได้ไปมาเก๊าแล้วก็ฮ่องกง
ตะวันครับ วันนี้เตติดภารกิจนะครับมาไม่ได้เลยฝากคลิปมาครับเชิญครับ
เวลาไปต่างประเทศนี่คือเจอแฟนๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีใจ
น่ารักน่ารักทุกประเทศเลยค่ะ
เนาะ อืมแฟนแฟน
สวัสดีครับทุกคนครับผมเตตะวันนะครับก็ก่อนอื่นนะครับขอแสดง
แฟนแฟน cheer up ตลอดถึงแม้ว่าแบบเขาจะไม่เข้าใจภาษา
ใช
ความยินดีกับทาง
ที่เราพูด
่
KAZZ นะครับที่ครบร่อบ 17
ใช แล้วเราก็
ใช่
ปีแล้วนะครับก็ขอให้เป็นนิตยสารที่ดีนะครับ
จะเข้าไป แล้วก็จะลองพูดภาษาของเข
ภาษา
อยู่คู่คนไทย
า
เขาใช่ทุกครั้งเลย
แบบนี้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้อง
อ่าฮะแสดงว่าแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่นี้นะมีแบบแฟนไกลๆอีกด้วยอะไรเงี้ยเขาไป
ขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถไปรับรางวัลนี้วัน
Yeah.
เรียกร้องมาเยอะแค่ไหน
นี้ได้นะครับเนื่องจากติดภารกิจสำคัญนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง
โอ้เยอะมากเม็กซิโก
KAZZ
Europe
ใช
Magazine มากๆนะครั่บที่มอบรางวัลหนุ่มปังแห่งปีให้กับผมครับ
Brazil yeah แบบ คือถ้าเราไปได้คืออยากไปแน่นอนค่ะอยากไปหา
ผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะถ้ามีโอกาส
ครับที่ยังสามารถเป็นหนุ่มปังของทุกคนได้อยู่นะครับจะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆครับให้สมกับตำแหน่งหนุ่มปังแห่งปีที่ทาง
เรื่องสุขภาพของเราเป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้สุขภาพแบบว่าโอเคกันเรียบร้อยขึ้นหรือยังหรือว่ายังไงเอ่ย
เป็นสุขภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่าค่ะจะถามว่ามันหายขาดไหม
KAZZ แล้วก็ทาง KAZZ มอบให้นะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ ติดตามแล้วก็สนับสนุนผมตลอดมานะครับ
มันคงต้องใช้เวลารักษายาวนานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
รักทุกคนมากๆครับ
มันจะแบบมันคงไม่แบบ
เตตะวันครับทุกท่านครับ
พรุ่งนี้หายอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าดีขึ้นไหมหนูดีขึ้นมากๆถ้าเทียบกับแต่ก่อนก็
เป็นท่านแรกนะฮะกับหนุ่มปังแห่งปีของเรานะฮะ ไปต่อกันเลยครับกับหนุ่มปังแห่งปีคนต่อไปครับ
เริ่มมีแก้มแล้วเริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วกินข้าวได้แล้วค่ะ
น่ารักน่ารักแล้ว
และผู้ที่ได้รางวัลนี้ได้แก่
ก็คือว่าเราอ่ะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่ช่วงที่ไม่ได้ออกงานกับเบกกี้ก็พักผ่อน
ขอแสดงความยินดีกับคุณแก้มรัชตะครับ
ก็นานนานนานเนาะ
นานนั้นอยู่นานอยู่แต่ก็รอให้พี่ฟินหายแล้วก็
เชิญเลยนะฮะ
ก็ใช่
ค่อยกลับมา ลุยงานกัน
รีบกลับมาแบบ อยากให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เราได้พาน้องไปเที่ยวทะเลบ้างยัง
สวัสดีครับเชิญเลยฮะ
เรา plan กันตลอด
คือเราไปทะเลมาหลายรอบมากนะคะ แต่ไปในฐานะทำงานค่ะ
แต่เป็นการทำงาน แต่ว่า
เชิญเลยฮะ
คือ plan ในการที่แบบโอเคเรามีวันหยุดเราจะไปอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ก็
ก็ขอบคุณนะครับทาง Kazz Magazine นะครับที่มอบรางวัลหนุ่มปังแห่งปีให้ผมนะครับก็จริงๆก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับด้วยนะครับทุกคนเลยทีมงานทุกคน
ไม่ได้ไปละค่ะมีงานทำงานมีงานทำงาน หวังว่าเนาะสักวันจะได้ไปเที่ยวกันแบบจริง ๆจังๆ
มี plan อยู่มี plan อยู่ <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแบบมีงานเข้ามาหรืออะไรหรือเปล่า
ทั้งทางช่องทั้งทางละครแฟนละครทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ Kazz Magazine นะครับ
ขอให้ได้ไปไวๆ
ขอบคุณค่
ปังๆไปมากๆ
ค่ะ
ะ
เลยนะครับขอบคุณครับ
เห็น
แจมรัชตะคร
แฟนแฟนแฟันแฟนๆแซวว่าวันไปเลือกตั้งเราเหมือนแบบว่านัดกันแต่งตัวหรือเปล่
บ
อ๋อ
า
ไปต่อกันเลยนะครับกับหนุ่มปังแห่งปีคนต่อไปได้แก่
จริงๆเรื่องเนี้ยจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมาก
มันบังเอิญอ่ะ
ใช่ คืออยู่ดีๆ ก็จะเอ๊ะ พี่ฟรีนทำไมแต่งตัวเหมือนกันเลย
เอ้าแต่งตัวเหมือนกันเอ้า
อะเอ๊ะกระโปรงเหมือนกันเสื้อเหมือนกัน
มีแจมแล้วฮะ ยินดีด้วยครับกับฟิล์มธนภัทรครับ
เวลา แบบสมมติว่าไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเปิดห้องออกมาเอ้าแต่งตัวเหมือนกัน
เชิญเลยครับ
เออใช่
อ้าวนี่จะขิงอีกเหรอว่าแบบว่าใจตรงกันไม่ได้นัดแต่ใจตรงกัน
ไม่รู้ว่ามันคือมันบลูทูธหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
ไม่ ใช่ มันอยากใส่อันนี้ในแต่ละวันแล้วเราไม่เคยแบบมานั่งบอกกัน่ว่าเดี๋ยวพี่จะใส่อันนี้เดี๋ยวน้องจะใส่อันนั้นเลย
ใช แต่มันก็จะแบบเหมือนกันจริง
มัน มันบังเอิญมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ หมดเลย
เรียกว่าใจตรงกันนะหรือว่ารสนิยมเราใกล้เคียงกัน
อ่าใช่เป็
ๆ ใช่ยา
นใกล้ๆกันเพราะว่าเวลาแบบจะเลือกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เราก็จะคอยช่วยกันเลือก
ใช
อื่นเลยขอ
ตลอด
Happy Anniversary ทาง Kazz Magazine ครบรอบ 11 ปีนะครับก็
เอาเมื่อกี้เขา บอกไปแล้ว <laughs> บอกพี่เขาถามเป็นห่วงเรื่องอาการปวดท้องกับทอนซิลอะไรอย่างนี้ว่าเป็นยังไง
ขอให้ปังยิ่งไปกว่านี้นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีนะครับขอบคุณ
อ๋อโอ้ทอมซินหนูว่าสำหรับหนูนะมันจะไม่หายไปไหนอ่ะมันจะแบบ
ที่มอบความปังให้แล้วก็หวังว่า ปีนี้จะเป็นปีที่ปังๆของทุกคนนะครับขอบคุณครับ
มันจะเขาเรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อมหรือว่าการทำงานของเราอ่ะ
ฟิล์มธนภัทรครับ
มันจะมามันจะมาเรื่อยๆค่ะใช่นอกจากว่าหนูกำลังคิดเรื่องการผ่าตัดเหมือนกันแต่ยัง่ไม่มีเวลาเลยใช่
ไปต่อกันเลยนะครับกับหนุ่มปังแห่งปีคนต่อไปได้แก
ตอนเป็นหนูเป็นหนักไหมลูกอาการหนักไหม
แสดงความยินดีกับ
หนักค่ะเป็นแบบอักเสบเป็นหนองเลยอ่ะคือไม่สามารถที่จะกลืนน้ำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ริววชิรวิทย์ครับ
แต่ว่าตอนนั้นคือน้ำหนักลงเยอะมากเลยเพราะกินอะไรไม่ได้ใช่ไหม
เชิญเลยฮะ
ใช่ลงเยอะมากค่ะทานอะไรไม่ได้เลยแล้วก็เหมือนแบบต้องให้น้ำเกลืออย่างเดียวในการ
ต้องบอกว่ารับรางวัลกันทุกค่ายทุกสังกัดจริงๆนะฮะ
ใช้ชีวิตอยู่นะตอนนั้น
แล้วคนที่เป็นปกตินี้ให้กำลังใจน้องบ้างไหมช่วงนั้น
โอ้ให้ทุกวันเลยค่ะ ก็คืออยู่ข้างๆเสมอว่ามีอะไรก็คุยได้
ใช
ก็จะทักไป่ว่าแบบวันนี้กินข้าวหรือยัง แบบวันนี้ทำอะไรที่ทำให้สบายใจหรือยังอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องอาการหนักนี่เป็นห่วงไหม
เป็นห่วงค่ะ แต่รู้ว่าแบบเดี๋ยววันหนึ่งก็จะดีขึ้นจะค่อยๆดีขึ้นพี่เก่งอยู่แล้วพี่ทำได้
ใช่เราก็พยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้วมันแบบ out of control มากๆเรื่องร่างกายอะค่ะเราก็
สุดท้ายนี้พี่ขอถามหน่อยแต่ให้แต่ละคนบอกว่าแต่ละคนเป็นห่วงเรื่อง
ค่ะ
ขอเสียงกับริววชิรวิทย์ครับ
อะไรกัน
อ๋อของน้องก่อนไหมของหนู
ของหนูกับพี่ใช่ไหม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเราไปต่อกันเลยกับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีคนต่อไปได้แก่
ของพี่ก็คงเป็นอยากให้อยู่กับ positive environment เยอะๆอยากให้เจอแต่เรื่องดีๆ อย่าเครียดจนเกินไป แล้วก็อยากให้ยิ้มเยอะๆในทุกๆวันเลย
ขอแสดงความยินดีกับนกุลครับ
เหมือนกันแหละฟินก็คงแบบเป็นห่วงเขาเรื่องความคิดเรื่องแบบชอบเก็บอะไรไปคิดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยชอบคิดมากคิดเล็กคิดน้อยแบบเก็บ
เมื่อสักครู่ขึ้นมากับบุพเพสันนิวาส 2ไปแล้วนะฮะ
แบบทุกๆความคิดมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้แบบ
ยินดีด้วยนะครับ
อยากให้หนูยิ้มเยอะๆเหมือนกันแล้วก็อยากให้มีแต่ความสุขอะอย่าไปเก็บอะไรที่มันเป็นขยะเข้ามาในหัวเยอะค่ะใช่ก็เป็นห่วงเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
โอเคค่ะขอบคุณ
เย้ขอบคุณนะค
ค่
เชิญครับ
ะขอบคุณนะคะ
ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ